สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่มาฉลองวันศุกร์กับพวกเราที่นี่ที่คุยแซ่บโชว์วันนี้
ใช่แล้ว
พี เคและธัญญารายงานตัวครับผม
ใช่แล้ว นี่แล้ววันนี้เราจะไปพี่บอกว่าพี่เป็นนักร้องลูกทุ่งใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กางเกงที่เหมาะกับพี่มากเลยนะ เราไปแลกกันไหม
<laughs> ขอขอยืมได้ไหม เดี๋ยวเย็นนี้ไปพัทยาไปงานทิฟฟานี่
ได้ เลิศ
เออมาอัปเดตกันดีกว่า น้องชายของเราครับ ข่าวจากสนุก ดอท คอม อัปเดตเรื่องราวของหนุ่มป๊อบ ปองกูลนั่นเองนะครับที่ก่อนหน้านี้เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องของ
ค่ะ
การคบซ้อน
ใช่แล้วค่ะ คือต้องบอกว่า ล่าสุดนะคะ คุณป๊อปเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงสภาพจิตใจตอนนี้นะคะว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ลึกๆเนี่ยยังมีบาดแผลในใจอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็มีการนัดพบจิตแพทย์ด้วยเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจให้ดีขึ้นให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
แล้วป๊อปยังบอกนะครับว่าการขึ้นไปร้องเพลงทุกครั้งเนี่ยณช่วงนี้นะมีผลทางด้านจิตใจเพราะบางทีที่ขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยเพลงมันเป็นการเปิดประตูเปิดหัวใจพอร้องเพลงเปิดไปแล้วเนี่ยมันปิดไม่ได้และไม่รู้ว่าต้องทำมันในรูปแบบไหนไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันดีรู้ไม่ดีเขาบอกว่าทุกครั้งที่อยู่บนเวทีเนี่ยมันกลายเป็นว่าถูกจับจ้องไปหมดเลยซึ่งบางทีก็จะทำให้ดาวการเล่นโชว์หรือว่าร้องเพลงไปเลยช่วงนี้เลยคิดว่าจำเป็นต้องพบจิตแพทย์ดีกว่า
ค่ะ แต่ว่าเรื่องผลกระทบทางด้านงานนะคะ งานจ้างเนี่ยไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ แต่ว่างานเพลงเนี่ยก็ถูกเลื่อนออกไป ซึ่งทางค่ายพยายามจะปล่อยนะคะ แต่ก็ยังติดปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆ ซึ่งก็คุยกันว่าใกล้แล้ว ยังไงคนที่เป็นแฟนเพลงนะคะ ก็อดใจรออีกสักนิดนึงคงจะได้ฟังเพลงกันเร็วๆนี้
เอางี้ขอช่วยเคลียร์ในในฐานที่รู้จักเขามาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
จากการที่เขาเป็นเป็นเป็นโค้ช เป็นโค้ชในหนึ่งในหนึ่งในเรียลิตี้โชว์อ่ะ
ค่ะ อือหือ
ไม่ถูกปลดนะครับยังอยู่เหมือนเดิม
ใช
อันนี้รู้สองคือป๊อบ
่
ปองกูล ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะเป็นคนที่เล่นคอนเสิร์ตสดได้สนุกตลกและซึ้งมาก
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอเขาครั้งหน้าส่งกำลังใจให้กับป๊อปด้วยกันละกันครับผม
ใช่ค่ะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกฝ่ายค่ะทุกฝ่ายเลยค่ะ
ทุกฝ่ายให้กับทุกฝ่ายขอบคุณสนุก ดอท คอม ด้วยนะฮะมา โอ้โหโอ้ยถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไงรีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม
<laughs>